สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Game PRAGMATA SKETCHBOOK นะครับ เป็นส่วนของ demo แล้วก็เป็น Game ที่น่าจะวางจำหน่ายเร็วๆนี้จากค่าย Capcom ที่ทำ Monster Hunter หรือ Resident Evil นะครับขอดูกราฟิกก่อนเลย เพราะว่าผมไม่น่าจะปรับสูงแน่นอนนะครับปรับ low ทุกอย่าง <laughs> แล้วก็เสียงพากย์มีเสียงอังกฤษกับญี่ปุ่นครับ แต่ว่าผมขอเอาอังกฤษแล้วกัน น่าจะเข้ากันมากกว่า เอาแค่ช่วยแล้วกัน
Hey, Diana! A little help here? Look out!
เฮ้ย ช่วยหน่อย
What are you doing?
ทำอะไรเนี่ย ไดนาไดนาบ้าเอ้ย ลุยเลยเหรอ ใช้อาวุธ คลิกขวาเล็ง คลิกซ้ายยิง จบ
Tough old bugger. Hey! You gonna help?
ช่วยไหมเนี่ย
Second.
แป๊บนึง
Up you go.
มา ขึ้นมา คลิกขวา เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรเนี่ย ขยับเมาส์ คลิกขวาแล้วก็กด R จะ reset hack What อ๋อ มันต้อง โอ้โห <laughs> มันต้องใช้คีย์ลัด เอ้ย ไม่ใช่ ยิงเลย ได้ เผยจุดอ่อน ไม่ อ๋อ reload อัตโนมัติ โอ้โห มันต้องกดปุ่มที่มันมากับเมาส์ <laughs> โอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย ขอซอย copy เอาเป็นว่ามันอัปเกรด shelter ได้แล้วกัน
More of them?
มีอีกเหรอ
Now it's my turn.
เอาละ ตายฉันละ เยี่ยม เฮ้ย สนุก
Glad that's over with.
เฮ้ย จบได้สักที
So what were you working on there?
เหมือนกัน แล้วเมื่อกี้เธอทำอะไรอ่ะ
That's a secret. I'll tell you later.
ความลับ เดี๋ยวไว้บอกนะ โอเคครับ จบ demo เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่ละ <laughs> จบนี่ฮาเลยนะเนี่ย เฮ้ย แต่โดยรวมถือว่าก็โอเคอยู่นะ แม้ว่าภาพมันจะลายๆ แต่ผมว่า นั่นแหละก็สมกับการเป็น Capcom จริงๆเขามีดราม่าตอน Monster Hunt มาแล้วที่ว่า performance ไม่ได้เรื่อง นะครับ
First, we get the power on.
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดเครื่องกัน
Let's move.
ไปกันต่อ เนี่ยคุณภาพมันอาจจะไม่ได้คุณภาพมากนะ เพราะว่าคอมผมก็ไม่ได้สเปคแรง แต่ว่าผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ optimize มาได้แบบโอเคอะอะไรอะ mark อ๋อสแกนได้ mark ว่าเราต้องไปที่ไหน
Don't look now, but we got company.
อย่ามองนะแต่ว่าเรามีเรื่องแล้ว
You really sure you here?
What? This is my fault?
แน่ใจนะว่าทำงานอยู่ที่นี่ ความผิดฉันเหรอ Dodge ได้กด Control Space Jump กด Space ค้างไว้คือการลอยกลางอากาศเหรอผมไม่ได้อ่านตัวหนังสือสีส้มเลย
Starting hat. I got him!
It's over.
จบแล้ว โอเคอาจจะไม่ได้แปลทุกคำนะ อันไหนแปลไม่ได้ก็อาจจะเอาไปแปลอีกทีในการตัดต่อนะครับ อันนี้เอาไว้ฮิวงอเดี๋ยวนะ ขอลอง อ๋อ ใช้ stamina นะครับ ใช่ไหม เหมือนใช้พลังงาน จะเรียกว่า stamina ก็ไม่เชิง เพราะตอนวิ่งก็ไม่ได้ใช้
It's locked.
มามัน ล็อกอะ
I can open it.
ฉันเปิดได้นะ ฮะ เดี๋ยวนะ D D S
Emergency lockdown for this area
เฮ้ย
has been disabled.
เฮ้ย ชอบ
To restore full functionality, please reboot the main power terminal on the top floor.
เย้ย
There we go. First one down.
โอเค จบไปหนึ่งอ๋อนี่น่าจะเนี่ยโอ้ยังจะวิชินเลย <laughs> เดี๋ยวโดนเลเซอร์เรียบร้อยน้องโดนด้วยนะอันนี้อ๋อ landing ได้แจ่มเฮ้ย shockwave ได้เลย อันนี้อีกอาวุธหนึ่งก็คือลูกซองนี่แหละโอ้น่า สนุก
That one's not that good at long distances.
เฮ้ย ปืนนั้นมันยิงระยะไกลไม่ค่อยได้นะ รู้แล้ว เอ้ย
Get some.
Move, you!
Watch out! There's more!
ระวังนะมีอีก
Hacking!
แฮก เฮ้ย อ๋อ
That it?
จบยัง
So where to?
เอาละไปไหนดี
I don't know.
หนูไม่รู้
Try scanning.
ลองสแกนดูสิ อันนี้อาวุธซ้ำหยิบไม่ได้
Hugh, there's a terminal.
นี่ไง terminal
Emergency lockdown for this area has been disabled.
SSW เฮ้ยชอบ เฮ้ยน่าเล่นมาก
That's two.
One more to go.
จบไป2แล้วเหลืออีกหนึ่ง นั่นเหรอ แล้วก็ ปั๊บนี่ อันนี้เหรอ ขึ้นมา ถ้าหลงทางก็ให้น้องสแกนเอาเลยครับ Hacking Note Yellow has special effect อ๋อมีแบบถ้าเกิดว่าเราผ่านไปโดนไอ้พวก special effect ระหว่างแฮกนี่มันจะ มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมด้วย อันนี้ก็คือแบบ ลดค่าพลังป้องกันของศัตรู ก็คือโดน damage เยอะขึ้นนี่แหละ เฮ้ย
This will make it easier to hit things harder.
แจ๋ว นี่แหละจะทำให้มันตายเร็วขึ้น สแกน <laughs> หาทางไปต่อสิ อ๋อนู่นเลยเหรอ เดี๋ยวนะ อันนี้คือลงไป แล้วมันไปยังต่อไงอะ
Intruders detected. Please remove them from the premises.
เฮ้ย
Ugh, eat us again. Like a damn rat in a maze.
อีเดส
It really doesn't like you, huh?
เดี๋ยวกับหนู ที่วิ่งอยู่ในกรง ดูมันเหมือนจะไม่ชอบคุณนะ
Whatever. Let's just get this over with.
ช่างมัน เอา ยิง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 
Leave the shooting to me. Ooh!
เอ้ยให้ฉันยิง เถอะ
This frickin' thing is tough as hell.
เอาเว้ยแข็งแกร่งเป็นบ้า
Way stronger.
แกร่งกับวอลเกอร์อีก แต่ก็ไม่คณะมือเท่าไหร่ อ๋อนั่นไงไปเลือดอันไอคิวกดคิวครั้งหรอมั้งเนี่ย How's going เป็นยังไงบ้าง ในเรื่องผมอาจจะไม่อ่านนะ
Bots did all the work, leaving him bored to tears.
บ๊อบทำงานจนน้ำตาเหือดแห้งหมดแล้ว
Eh, I'm whatever.
มั้ง
Are you bored too, Hugh?
คุณก็เบื่อเหมือนกันเหรอ
Nah, I'm good.
ไม่จะไม่ เป็นไร
Kinda hard to get bored keeping up with your chit-chat.
เวลาคุยกับเธอมันเบื่อยากอะ <laughs> Warning system นั่นเป็นคำเตือนทั่วไป กด Q น่าจะฮิวนะครับ แต่เรายังไม่ฮิวแล้วกัน เฮ้ยนั่นไม่กล้อง
Wow!
ว้าว โอเค ถึงอยู่ มันใช่ฮิวแน่เหรอ อันนี้ไม่แน่ใจ เฮ้ย เหมือน shockwave มันไม่ reload ให้นะเนี่ย แสดงว่าอาจจะมีจำกัด
Emergency lockdown for all on-site locations has been disabled.
เรียบร้อยเปิดไปแล้ว
Please complete a manual reboot of the power plant controller to fully restore operations.
All right, we made it.
เนี่ยลงไปข้าง ล่างพอดี
Now where do we find the main power terminal?
โอเค จบงานแล้ว จะหา main terminal ได้ยังไง อย่าอุ้ย โอ้ย Escape hatch in the full game you can return to the shelter ก็คือใน Game หลักคุณสามารถกลับไปที่ shelter ใน shelter คุณสามารถฟื้นพลังชีวิตได้เต็มเลยนะครับ อัปเกรดเกียร์ของคุณได้ด้วย แล้วก็สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับเจลนาได้ด้วยนะครับ ก็เหมือนพูดคุยกันอะไรประมาณนี้ เพิ่มเติมเนื้อหาทั่วไป กด E อ๋อ กดค้าง นี่ไง งั้นเราก็กลับมาฮิวที่นี่ได้ตลอดเลยเนี่ยถ้างั้นอะมีข้อจำกัดไหมตรงนี้ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ หรือมีปืนใหม่ เก็บเลย Tactical Unit ยิงกระสุนออกไปเร็วในเวลาที่สั้นนะครับ ประมาณนั้น อ๋อไม่สิ เฮ้ย ช็อต เอาล่ะ เดี๋ยว
You can use that to make bots stop moving.
เฮ้ย เรา
Look at that
เลือกที่จะไม่ใช้ก็ได้นะ แต่ เฮ้ย เดี๋ยวผิดปืน จัดไป
I got it!
ได้แล้ว
Got him!
ยิง
Jump you!
เฮ้ย
Mm.
ยิง
Now, there's more!
มีอีก โอ้ยไม่ค่อยจะหลบเลย มันจบแล้วเราไปการสโลว์ค้างไว้ด้วย
What the heck's going on with the bots here? They all got haywire or what?
บอดพวกนี้เป็นไรเนี่ย
I don't think they normally attack humans.
ปกติมันไม่โจมตี
Yeah, well,
กับมนุษย์นะ
we better get in contact with Earth before it's too late.
ต้องติดต่อกับโลกมนุษย์ให้ได้ก่อนที่จะสายเกิน
We can use this to hit use that one up close.
ใช้อันนี้ใกล้ๆนะเอ้ยมีการบอกซ้ำด้วยทุกอย่าง <laughs> แต่เรายังไม่เห็นอาวุธแล้วไปชิ้นนะ ไม่รู้มีไหม อ๋อปีนโอเค เฮ้ยตรงนี้ปีนได้ปะ มาดูมีอะไรให้น่าสำรวจนะ สวัสดีเอ้ยมีพวกบอทอีกแล้ว เหมือนเดิมในเรื่องก็ปล่อยไป นี่อะไรเนี่ย
Walkers are pretty crazy.
อ๋อมี
Handling small stuff to knocking out big tech.
พวก walker นี่มันบ้ามาก
They got it covered.
There are no kids here, but if there were, they could probably handle them too.
ไม่มีเด็กอยู่แถวนี้นะแต่ว่าถ้า มี
And with Eden managing the lot, they're always there when you need them.
พวกมันน่าจะจัดการได้เหมือนกัน จะอยู่ทุกที่ที่คุณต้องการมัน
What should we do?
เฮ้ยแล้วทำไงดีนะพวกเรา
It's so much easier to let the walkers handle it.
Well, I mean, there's still plenty of work that only a human can do.
ให้ walker ทำงาน นั้นมันง่ายกว่านะ
Like
แต่ก็นั่น หมายความว่า
thinking about new innovations
ทำให้มนุษย์มีงานทำมาก
or new business ventures to explore.
น้อยลง
But anyway, enough slacking. Time to get back to crunching those lab results.
อ่ะเลิกคุยกันได้แล้ว กลับไปที่แลบกันดีกว่า เฮ้ย อันแน่ เก็บสะสมไว้ถึงแม้ว่า อันนี้มันแค่ demo เฮ้ยแต่ผมดีใจนะถ้าเกิดว่า เขาจะ delay Game ไปเพื่อที่จะ ไปพัฒนาให้มันแบบแจ่มอ่ะ
Look, you, look!
อันนี้อาจจะไม่ต้อง
Good work. Is that it?
มันทำอะไรวะเนี่ย
No one here either.
อุ๊ย loading
Damn.
น่าจะโหลดฉาก
I gotta hurry and contact Earth.
ไม่มีใครอยู่ที่นี่เหมือนกัน ต้องรีบติดต่อกับบนโลกแล้ว อันนี้เก็บได้ไม่เกิน3อ๋อ ข้างล่าง
I hope dropping down here somehow leads us back up to the top floor.
หวังว่าเวลาลงไปจะมีทางขึ้นง่ายๆนะ
Maybe there's an elevator up ahead.
ก็อาจจะมีลิฟต์ เฮ้ย ของใหม่เห รอโอ้โห
That is a lot of lip.
ลิฟต์เยอะมาก ลิฟต์นี่คือไม่ใช่แบบโอ้โห ลานกว้างๆนะเนี่ย ฮิว มีลานฮิว คล้ายๆลานบอสเลยเนี่ย
There.
เฮ้ยมีเวลาจำกัดด้วย อ๋อ นี่ไงลิฟต์ โอ้โห มีปืน
Intruders detected. Please
เอาผู้บุกรุก ตรวจจับผู้บุกรุกแล้ว กำลังจะเอาออกไป บ้าเอ้ย
Look out for its targeting sensor.
ระวังนะ เอาปุ๊บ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 
Nope.
แมวเว้ย
Initiated. Shoot now!
อีกตัวหนึ่ง
Yeah, let's do this.
ตัดเลย
Are we there yet?
ถึงหรือยังเนี่ย จะไม่แน่ใจ อยากกับหลงทางอ่ะตอนนี้ ภาพมันมืดไปไหมคุณผู้ชม ผมดู <laughs> โถ่เอ้ย
We can restore the power with that terminal.
Oh, finally.
ในที่สุด ไปเรียกพลังงานคืน เอามีอันนี้ให้เก็บตลอดเลย โอ้โห ลุงนี้น่าจะใช้ ผมก็นึกว่าจะมีอีกเว็บหนึ่งแบบจะไม่พอใช้อะไรอย่างนี้ อ่ะ ประมาณนี้ ไม่รู้ต่างจากเดิมไหม แต่ว่า ก็น่าจะพอมองเห็นภาพชัดขึ้นนะ ใครสนใจไปโหลดได้เลยนะ นี่แบบผมแนะนำเลย Game นี้ดีมาก แค่เอา ยังไม่ต้องพูดถึงเนื้อเรื่องนะ แค่ Gameplay ก็สนุกแล้ว การล็อก ดาวน์ถูกยกเลิกแล้ว
Lockdown is engaged.
กำลังเชื่อมต่อพลังงานหลักอีก ครั้ง
Reconnecting primary power.
โอ้น้องเหมือนเป็นสายแฮก
Energy levels at 30%,
แฮกได้ทุกอย่างเลย ระดับพลังงานอยู่ที่ 30% 40%
40%, 50%,
50%
60%.
60%
Warning.
คำเตือน
Unauthorized access detected.
ตรวจพบการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาตกำลังตัดการเชื่อมต่อหลัก
Severing primary connection. This is EDIS.
นี่คือ IDAS ไม่อนุญาตให้แขกที่ไม่ลง
Unregistered guests are forbidden from this area.
ทะเบียน เข้าสู่พื้นที่นี้ Sector Guard กำลังสแกน
Initializing Sector Guard Protocol. Scanning. Targets identified.
ระบุเป้าหมายได้แล้วกำลังทำการกำจัดภัยคุกคาม
Neutralizing threats.
Holy shit กำจัด
Neutralize?
พวกเราเหรอ
Looks like we're gonna have to fight our way through.
ก็คงต้องสู้ เท่านั้นละ
Get ready.
เตรียมพร้อมนะ
Any idea
รู้หรือเปล่าเนี่ยว่านี่มันตัวอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เฮ้ยเอาไม่ใช่เพื่อนของเธอเหรอ
We can just
ถ้างั้นก็สาดกระสุนให้เต็มที่เลยแล้วกัน เบาๆหน่อยคุณพี่ เอาไปกิน reload ปุ๊บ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 
Defenses are down. You! Close in on him! Now's your chance!
นี่แหละตอนนี้ ฮะ Critical Shot Follow Active
Take this!
เอาดิไปกิน โอ้โห เอาตายแล้วเหรอ เฮ้ยยังหรอกนะ
Dirty bastard!
โอ้ยบ้าเอ้ย
You! Let me try!
ไหนให้ลองหน่อย เฮ้ย X
Overdrive protocol initiated.
โอ้โห Quick Time Event ร้อยอะไรเนี่ย Overdrive Protocol กด X เพื่อแฮ็กแบบเมื่อกี้นะ
Whoa! Where did that come from?
เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
Really did something!
Yeah, not bad.
เออ
Let's do this.
Shoot it where it's weak, you! Get you! Close in on it! Now's your chance!
ฮะโอ้เขาให้ 3,000 ใกล้ตายแล้ว
We're so close! Just a little bit more!
อีกนิดเดียว
Time to kick this bucket.
เฮ้ยเฮ้ยอุ๊อ่ะโอ้ยกระโดดเข้าไปหาเฉยเลย
Initiate.
อ้าวตายแล้ว
Energy levels
ระดับพลังงานกลับมาปกติแล้ว
Yeah, baby. We did it!
แจ๋วเราทำได้
This is how
นี่คือวิธีการที่มนุษย์บอกว่าทำได้ดีมากไงล่ะ What รู้สึกถึงมิตรภาพ หรือว่าน้องเป็น AI อ่ะ ไม่รู้ฮะ
All right.
เอาละ หมดเวลาแล้วเด็กน้อย
Time's up, kiddo. Show me what you were working on.
ไหนดูซิว่าเธอทำอะไรตอนนั้นอ่ะ โอเค
Okay. Here,
ฮะ เอาไปดูสิ
take a look.
มีวิดีโอ โอ้ขนตาเป็นขนตา ยันรูขุมขนเลยเหรอ อ๋อ เฮ้ยน่าโอ้โห น่าเล่นมาก คือ เฮ้ย นี่แค่ demo ผมว่าสุดยอดเลยนะ ผมไม่เคย คิดเลยว่า โอ้โห แคปสำหรับเกม Capcom ผมเล่นแค่ Resident Evil จริงๆนะ Mon Hun ผมไม่ได้เล่นเลย รวมถึงเกมอื่นๆด้วย แต่เกมนี้น่าจะเป็นอีก IP หนึ่งที่ ผมน่าจะ เฝ้ารอนะครับ จริงๆ คือผมก็อยากรู้แหละว่ามันจะออกมาแนวไหน ตอนเห็นวิดีโอครั้งแรกผมก็ยังแบบ เฮ้ยมันจะเป็นในแนวไหนวะเพราะเราไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนอะไรเงี้ย หรืออาจจะเคยเล่นแต่ว่าไม่ได้ติดใจอะไรมาก แต่ โอ้โห อันนี้คือเอาใจเต็มๆแล้วผมว่าสนุกแน่นอนนะฮะ โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีการแปลผิดแปลถูกยังไงขออภัยด้วย แล้วก็ขออภัยที่อาจจะเล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ภาพก็อาจจะไม่ค่อยโอเค แต่ว่าอันนี้ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์แล้วกันว่ามันดีแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ ส่วนใครสนใจอยากไปเล่น demo ก็หรือว่าจะซื้อ pre-order ไว้ก็ ลิงก์ด้านล่างนะครับผมใส่ ไว้ใต้ คำอธิบายวิดีโอแล้ว หรือใครจะไป search เกมนี้ใน Steam หรืออะไรก็ได้ใน Google ก็แล้วแต่นะครับ ก็เอาที่คุณผู้ชมสะดวกเลยสะดวกแพลตฟอร์มไหนก็จัดไปครับ เห็นว่าลง Nintendo Switch ด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเอาไปพกพาเล่นได้ด้วยนะครับ น่าจะสนุกพอสมควรเลย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอ้โห มี ability fast move มีเปลี่ยนชุดด้วย อาวุธใหม่ก็มา นี่ขนาด demo ยัง <laughs> โอเค ต้องได้เล่นแล้วแหละเกมนี้